ก็เยอะ
อยากมีบ้านแล้วมีสวนนี้ดีนะ แล้วก็ปลูก เก็บตังค์เก็บตังค์ก่อน
เฮ้ยตัวเงินตัวทอง
ไหน
นี่นี่นี่เห็นไหม
ไหนไม่เห็น
เฮ้ย จริงด้วย เห็นเห็นหางมันไหมเห็นมันเลื้อยไหม
ไม่อยากจะเห็น
ไปแล้วไปแล้วมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยหนูพูดจริงๆนะหนูไม่ได้โกหก
มันก็มีอยู่แล้ว
ใครว่าหนูเลย
ไม่หนูพูดจริง
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพื่อนนะ ยุงป่าโอ้ย
ห้ามอยู่นิ่งต้องเดิน
ระวังนะ ยุงนะ ยุง
ๆตายแน่
เออยุงตัว ยุงแบบมีลายไง
แม่ ตัวเงินตัวทอง
เสียงนก
ระวังนะ ยุงอ่ะ
ตัวเงินตัวเงินตัวทองอยู่นี่
ไม่ตก
ป๊าป๊าเมื่อกี้เราเห็นตัวเงินตัวทองจริง ๆ ไม่เชื่อหนูเดี๋ยวมันก็มาหา
แม่ไม่ไปเที่ยวเลยที่แบบนี้เลย
ทำไมอ่ะก็ตกเหรอ
อืม
กลัว
เออไม่ต้องกลัวพื้นมันไม่แข็งแรง
เมื่อกี้ฟ้าเห็นตัวเงินตัวทองไปหนูเห็นจริงๆ
ฟ้าไม่
ตัวใหญ่มากอ่ะ
ไม่เห็นเลยสิ ฟ้าไม่อยากจะเห็น
เวลาเธอตกไปเธอต้องนอนนอนความถ้าเกิดว่ายน้ำไม่ไหวต้องนอนแล้วก็จะให้นอนลอยตัว
จริงๆ หนูไม่ต้องทำอะไรเลย หนูหนูลอยมาเลยอ่ะเพราะตัวเบามาก เมื่อกี้แม่เห็นตัวเงินตัวทองไหมอ่ะ มันตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่กว่าป้าอีก
ทีนี้เธอต้องกลับไปเรียนว่ายน้ำเนี่ยระวังนะน้ำสกปรกจัง
นี่อะไรอ่ะ แม่แม่มุมอะไรนะที่ที่มันอยู่ในน้ำป้า
เบาๆเสียงเบา
อ๋อเขาเขากำลังสอนนกอยู่
ป๊าป๊า
ๆจ๋า
แมงมุมอะไรนะที่ที่มันว่ายน้ำได้อ่ะ
แมงมุม แมงมุมน้ำอะ
นมนะ
แมงมุมน้ำ
มันที่ไปลำธาร
ระวังชนระวังชนกันลูก
ป๊าป๊าจำได้ไหมที่ที่หนูไปโรงแรมมันนั้นนะที่ที่มันจะแบบว่าโอมกดชักโครกที่มันแบบออกมาที่มันมีในลำธาร
อ๋อนกมันยืนอยู่บนใบไม้เหรอ ใช่ป่ะ เป็น
ตัวตัวเบาอ่ะมันไม่ตายหรอทำไมแค่เนี้ย อีกเรื่องอีกครั้งอ่ะ
แม่จะเดินที่อื่นมันเฮ้ยเฮ้ยข้างในตัวเงินตัวทองกินตัวใหญ่มากกินมาเร็ว
เห็นไหมหนูพูดจริงๆเลยพี่
จระเข้
อย่าวิ่งไปดิมันตกใจ
หนูบอกแล้วไงตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละหนูบอกแล้ว หนูบอกแม่แล้ว ตัวนี้แหละ
จระเข้
เออคือบ้าบ้าวิดีโอเลย
นี่คือจระเข้นะคะอุ้ยดูสิ
หนูบอกแล้วไงมันเรื่องจริงๆ ไม่เชื่อหนูเห็นไหมดูตัวจริงไหมมันเลื้อย
มันจะไปได้ยินอะไรหรอ มันไม่มีหู
มันกำลังจะลงน้ำลงน้ำปั๊มไปแล้ว
หนูบอกน้องไงไม่เชื่อหนูเหรอ
มันไม่มีหู
นี่ดูจริงๆเข้าใจไหมหนูไม่ได้โกหกเห็นไหมดูตรงตาเลยเห็นไหม?